สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ Limited Quest ตอนที่ สิบเอ็ด นะครับ ไปที่โรงแรมในเมืองคาราอิส อ่า ตามหาผู้ร้าย โจรขโมย ทหารว่าไง มีเรื่องน่าสงสัย ซึ่งได้แคบลงมาว่าใครเป็นผู้ร้าย ออตโต้ว่าไง เกิดอะไรขึ้นเหรอ โอ้ ท่านออตโต้ เจ้าก็ได้ทำงานหนักเลยนะ เจ้าก็พบใครที่ขโมยขนมปังหรือเปล่า อ่า เราจับสามผู้ต้องสงสัยได้ ซึ่งมีท่าทีพิรุธ แต่เรายังไม่พบผู้ร้ายเลย พวกเขาพูดกันแตกต่างกัน เราก็หวังว่าเราจะสามารถแก้ข้อสงสัยด้วยสติปัญญาของท่านออตโต้ <laughs> ให้เรามาแก้ไขคดีความเหรอ ออตโต้ว่าพวกเขาพูดกันแตกต่างกัน อืม อย่างนั้นเราต้องมาฟังเรื่องราวของพวกเขากัน ไหนนำเอาผู้ต้องสงสัยมาสิ ได้ครับท่าน หลายนาทีต่อมา อ่า ใครเนี่ย เพลงก็เป็นเพลงของ Uncharted Waters ภาคแรกเลยนะครับ ฉันไม่มีอะไรต้องสูญเสีย ฉันเห็นโมเดลไลน์เหรอ ขโมยขนมปังด้วยสายตาสองตาของฉันเอง อ่า คนนี้ชื่อโมเดลไลน์ อืม เจ้าพูดเรื่องอะไรนะ ทำไมฉันต้องขโมยขนมปังด้วย เจ้าผู้ร้ายมันคือคนนั้น ไบรโอคีเหรอ <laughs> ไบรโอคีนี่นักเล่นดนตรีนี่ ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ ฉันไม่มีทางขโมยขนมปัง ฉันสาบานได้ ท่านเห็นไหม พวกเขาพูดกันว่าเขาไม่ได้ขโมยขนมปัง เออ ถ้าพวกเขาไม่ได้โกหก ถ้าพวกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ จากที่ฉันเดาเอานะ บางคนต้อง มีการโกหกกันอืม โอ้ ท่านพูดตรงเป้าเลย ดังนั้นเราต้องหาว่าใครเป็นผู้ร้ายตัวจริงใช่ไหมครับท่าน ไอ้ยะ ตอบยากครับเพราะว่า เราจะเลือกใคร ฟังเรื่องอีกครั้งหนึ่งอะ อืม เชื่อใจคนนี้ได้ไหม เขาบอกเขาเขาเห็นมอสบาเลต อ่า คนนี้หน้าทางเป็นผู้ร้ายแน่นอนเลย เพราะว่าเขา เคยรับบทเป็นผู้ร้ายมาก่อน <laughs> คนเสื้อเขียวนะ คนนี้นักเล่นดนตรีเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้ขโมยได้ เอาละ ตอบได้แล้ว มอนเดลิส นี่ จะจำใช่ไหมขออีกครั้งนะ อ่า ชื่อ แมนดาลิส อ่า คนนี้แหละ ตัว เอ็ม นี่แหละ อ่า โอเค เสียงนะครับ one two three มอนเดลิส นี่แหละเป็นผู้ร้าย อ่า ขึ้นเพลงเลย มอนเดลิส น่าจะโกหก เพราะว่า ทำท่าทางมีพิรุธ เมาบลาดกับมอนเบอรี่ต้องเป็นพูดเรื่องจริง เออ มอนบลาดก็เห็นว่า มอนเดลิสมีพิรุธ แล้วก็ ไบ โอกี้นี่ก็ เขาบอกว่าเรา เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ <laughs> ดังนั้น มอนเดลิสก็เป็น คนที่ พูดว่า ไบโอกี้ต้องเป็นผู้ร้าย มันต้องเป็นเรื่องโกหก อืม ไปกล่าวหาคนคนนี้ต้องเป็นผู้ร้าย อืม ซึ่งจริงๆ ถ้าตามหลักเราต้องมีการสอบสวนพยาน หาพยานหลักฐานอะไรอื่นแวดล้อมด้วยนะครับ อันนี้เราก็จับ ดูสีหน้าท่าทางเป็นหลัก <laughs> เออ อ่ะ ช่วงนี้ก็มีคดีดังด้วย เอาละ จนที่ขโมย ขนมปังคือเจ้า บันดาลิก โอ้ สุดยอดเลยครับท่าน แย่จัง เจ้ารู้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> ฉันเคยทำผิดเล็กน้อยเพราะว่าฉันหิวนะ ได้โปรดให้อภัยฉันด้วย ยกโทษให้ฉันด้วย นั่นเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เจ้าจะต้องถูกลงโทษ มาที่นี่เลย ขังคุกห้าปีคงน่าจะพอใจนะ อืม โอ้ เยี่ยมยอดเลย กัปตัน ผมก็ไม่มีความคิดเลยนะ แต่ว่าคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าใช้สมอง แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ณขณะนี้ แมทธิว อืม ฉันจะไปดื่มได้ไหม <laughs> ทำไมเราต้องดื่มอย่างเดียวล่ะ ตั้งแต่เราแก้ปัญหาผู้ร้ายได้ ดีเลย โอเค เรียบร้อยเคลียร์ quest แล้วครับ อืม ได้ถุงเท้าซานต้า